นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณผู้ฟังเคยตัดพ้อ บรรพบุรุษตัวเองไหมครับ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ โอ้ ถ้าทำอย่างนั้นตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้รวยไปนานแล้ว ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยคิดแบบนี้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูครับว่าทำไมคนรุ่นเก่าๆ เขาถึงไม่ซื้อที่ดิน เขาถึงไม่ซื้อทองคำ เขาถึงไม่ทำอย่างนั้น เขาถึงไม่ทำอย่างนี้ และผมก็จะบอกในท้ายคลิปด้วยว่าวันนี้มันยังมีอะไรให้เราทำได้อีก เพื่อที่เรา อาจจะได้เป็นคนรวย คนแรกในตระกูลของเรา พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหากัน อ่ะแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ในส่วนของ อีบุ๊กที่ผมแจ้งมาเรื่อยๆสำหรับสมาชิกในช่องเราเนี่ย ก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับ คาดว่าก็คงจะแล้วเสร็จประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายน เดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะครับว่าเงื่อนไขจะแจกแบบไหนอย่างไร อ่าโอเค ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็คงเคยคิดแบบนี้แหละนะครับ ทำไมปู่ไม่ซื้อที่ดินแถวทองหล่อไว้ ถ้าซื้อไว้ป่านนี้ก็รวยไปนานแล้ว แค่กินค่าเช่าก็น่าจะเดือนหนึ่งก็เป็นล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำไมแม่เราไม่ซื้อทองตั้งแต่บาทละสี่ร้อย ตอนนี้มันห้าหมื่นแล้วจะมาซื้ออะไรตอนนี้จะทันหรือเปล่า นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดแบบนั้นแหละ ตัดพ้อน้อยใจ นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อะไรคือ mindset ของคนสมัยก่อนที่ทำให้เขาไม่ยอมตัดสินใจแบบนี้ ประการแรกนะครับ ขอคุยเรื่องที่ดินก่อน คนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ชอบเก็บที่ดินเพราะอะไร เพราะว่า ลองนึกภาพย้อนกลับไปถ้าเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าเราเนี่ย ก็น่าจะเกิดทันประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใช่ไหม บางคนอายุมากๆแล้ว ถ้าคุณปู่คุณย่าของคุณก็อาจจะ ทันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะนะครับ แต่ว่าน่าจะเสียชีวิตไปหมดแล้วแหละนะครับ ปู่ย่าผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ ซึ่งคุณลองนึกภาพดู คนที่เพิ่งผ่านสงครามมานะครับ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า แล้วทีนี้พอไม่รู้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยตามมาว่าการที่จะลงหลักปักฐานอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย อาจจะ ไม่ใช่เรื่องที่มั่นคง เพราะว่า ถ้าสงครามมาก็ต้องย้ายที่อพยพต้องลี้ภัยอย่างเงี้ยครับ แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ในประเทศไทยมันก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงถึงขนาดว่าเกิดสงครามกลางเมืองหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่มีเพราะฉะนั้น ใครที่ ถางไร่ ถางป่า ก็เรียกว่าอะไรหักล้างถางพง นะครับ ใครหักล้างถางพงได้ที่ดินเยอะๆเนี่ย ก็ได้กำไรไปหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองแต่คุณลองนึกดูถ้าเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งล่ะ ถางไว้เยอะเลยนะครับ พอสงครามโลกครั้งที่สองมา มีการทิ้งระเบิดมีการอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า จบเห่เลย ถูกป่ะคนที่แบบเริ่มถางที่ดินถางไร่ถางป่า ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าซวย นะโดนระเบิดลงอะไรต่างๆก็ ต้องย้ายถิ่นฐานกันไป การป้องกันดูแลก็ยังทำได้ยากอยู่ถ้าคุณไม่มีคนดูแลที่ดินของคุณนะครับมันมีคำพูดคำหนึ่งของใครสักคนหนึ่งนั่นแหละ จำไม่ได้แล้วแต่ผมได้ยินมาจากอาจารย์ตั้มมันนะครับ อาจารย์ตั้มบอกว่าที่ดินที่เป็นของคุณเนี่ยคือที่ดินที่ กระสุนปืนวิ่งถึง เออซึ่งซึ่งผมก็เห็นว่าจริงนะโดยเฉพาะในสมัยก่อน ที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลยนะครับ การที่กระสุนปืนวิ่งถึงก็คือคุณมีสิทธิ์ในการ ป้องกันตัวเองป้องกันทรัพย์สินของคุณ ไม่ให้คนอื่นลุกล้ำเข้ามา แต่ว่าคุณนึกภาพดูอะสมมุติว่าครอบครัวหนึ่งนะสมมติมีสักยี่สิบคนอย่างเงี้ย คุณจะทำยังไงให้ที่ดินของคุณมันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากนะครับโดยเฉพาะถ้าที่ดินคุณมันมีขนาดใหญ่ ต้องจัดเวรยามเฝ้าหรือเปล่า นึกภาพสมัยก่อนนะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนใช่ป่ะ ต้องจัดเวรยามเฝ้าไหม ต้องมีปืนกี่กระบอก เห็นไหมครับมันก็ตามมาด้วยความยุ่งยากในการดูแลรักษา อันนี้ก็เลยเป็น mindset ว่าทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงไม่อยากเก็บที่ดินกัน แต่แล้วยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่ายุคถัดมาเนี่ยเราเริ่มมีการใช้โฉนดที่ดิน ก็เป็นกระดาษใบหนึ่ง ข้างหลังก็สลักหลังไว้ว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ ถามว่าโฉนดมันสำคัญอย่างไร นะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองเนี่ยสำคัญตรงที่ มันสามารถนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อกู้เงินได้ครับ แปลว่าตอนนี้ ถ้าคุณมีที่ดินคุณสามารถแปลงเป็นเงินได้แล้วในขณะที่สมัยก่อนอาจจะยากหน่อย เพราะใครๆก็ถางไร่ถางป่าได้นึกภาพออกไหมครับคนยังไม่เยอะถางไร่ถางป่าได้และไม่มีเอกสารสิทธิ์ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ละ จะเป็นเจ้าของที่ดินรัฐเข้ามาควบคุม แล้ว รัฐก็จะ บอกว่าโอเคคุณมีศักดิ์และสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้นะคุณสามารถขายต่อได้คุณสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้ นะครับ นี่ก็คือยุคถัดมาดังนั้น พอโฉนดที่ดินเข้ามาเนี่ย ราคาที่ดินก็เริ่มพุ่งสูงขึ้น ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่า utility value ของมัน ทำได้มากกว่าเป็นแค่ ไร่นาละ มันทำมันเป็นอะไรครับมันกลายเป็น soft เอ่อ soft wealth ได้เลยถูกป่ะมันกลายเป็นที่เก็บเงิน ของคนหลายๆคน เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเขาขาดสภาพคล่องเขาก็แค่เอาที่ดินอันนั้นไปจำนอง แล้วเขาก็ได้เงินออกมา ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องขายที่ไงครับ แล้วเผอิญว่า สมัยก่อน ทองหล่อมันก็ยังเป็นที่นาอยู่ นะครับในเมืองเนี่ยแหละในเมืองที่คุณเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านกันทุกวันเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นที่นาทั้งนั้น นะครับ คนที่เขาจมูกไวคนที่เขารู้ เร็วกว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ไปจับจอง ในช่วงที่ราคามันยังไม่แพง นะครับ ก็ต้องบอกว่าความรู้สมัยนั้น นะ หายาก แต่ มันเป็นท่าง่ายๆที่คนไม่รู้ คือวันนี้ถ้า เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันน่ะ คุณนึกภาพออกป่ะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเมืองกำลังขยายออกแล้วคุณไปเจอที่ดินราคาถูกๆอ่ะ มีมีเหรอว่าใครจะไม่ซื้อ แต่วันนี้ราคาที่ดินมันพุ่งสูงมากแล้วจนคุณจับไม่ไหวแล้วสมัยก่อน ราคาที่ดินราคาบ้านหนึ่งหลังเนี่ยผมจำได้เคยได้ยินแบบ หลักร้อยหนึ่งอ่ะร้อยบาทอ่ะมีราคาบ้านพร้อมที่ดินนะ หนึ่งร้อยบาทแถวแถวพระรามหกมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สมัยนี้คุณหาได้ไหมร้อยหนึ่ง และร้อยหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเงินเยอะแยะอะไรมากมาย คือคุณคุณสามารถทำงาน ไปสักระยะหนึ่งแล้วมันเก็บมันเก็บเงินได้ร้อยหนึ่งได้ มันไม่ใช่แบบทุกวันนี้ที่ ราคาบ้านมันพุ่งไปแบบห้าล้านหกล้านแล้วคุณทำงานทั้งชีวิตยังซื้อไม่ได้อะคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้น ถ้าบรรพบุรุษคุณไม่ได้เก็บที่ดินผมแสดงความเสียใจด้วยคุณหมดโอกาสแล้ว นะครับ ทองคำล่ะ นะ ทองคำเนี่ยคนมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเป็นเครื่องประดับ นะครับ เมื่อก่อนเข้าใจว่าคนไทยน้อยคนมากที่จะรู้ว่าทองคำมันมีแบบทองคำแท่งด้วย ส่วนใหญ่ก็จะซื้อรูปพรรณกันใช่ไหม แล้ว สมมุติว่า แม่แอบซื้ออย่างเงี้ย นะครับพ่อก็จะมาแบบเอาซื้อมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไป นะครับแต่ว่าจริงๆหลายๆคนไม่ได้เข้าใจว่า ทองคำมันมันจริงๆแล้วมันคือเงินอะ เออมันคือรูปแบบหนึ่งของมันนี่นะครับ ก็ก็เลยมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาให้อยู่ในระบบเฟียตแล้วเราก็เลยมองทองคำว่าเป็นอะไรครับเป็นเครื่องประดับเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย วันที่ แม่ผมซื้อทองครั้งแรกเนี่ยก็คือบาทละสี่ร้อยนะ บาทละสี่ร้อย เออแล้วคุณแม่ผมก็ แอบซื้อเออแอบซื้อเอางี้เล็กเอางี้ดีกว่าแอบซื้อมาเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้มันห้าหมื่น ก็กำไรไม่มากไม่น้อยก็ประมาณร้อยเท่าร้อยกว่านะครับ ทีนี้ทองเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันยากต่อการเก็บรักษา ซึ่งก็เลยมีสุภาษิตว่าอะไรนะมีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหวใช่ไหม เพราะว่าอะไรถ้าหลายคนรู้ว่าคุณมีทองเนี่ยนะ และส่วนใหญ่คนไทยนิสัยก็คือชอบใส่ทองไปอวดกัน ไม่ไม่ช้าไม่นานหรอกโจรก็จะขึ้นบ้านแล้วก็มาเอาทองคุณไป นะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม คนก็ถึงไม่ชอบเก็บทองกัน ในสมัยก่อน นะครับ แต่ว่าวันนี้ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยครับ ก็คืออะไรณวันนี้ที่ผมอัดอยู่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Bitcoin นะครับ หนึ่งดอลลาร์สามารถซื้อสามารถซื้อ Bitcoin ได้ เก้าร้อยสิบแปด ซาโตชิ หนึ่งบาทสามารถซื้อได้ ยี่สิบแปด ซาโตชิ นะครับ หลายคน มองว่า Bitcoin แพงแล้ววันนี้แต่ผมบอกเลยว่ามันจะยังไม่แพง ตราบใดที่หนึ่งดอลลาร์ ยังไม่เท่ากับหนึ่งซาโตชิ ไม่มีคำว่าแพงสำหรับ Bitcoin ครับ คุณจำคำผมไว้ดีๆนะหนึ่งดอลลาร์ไม่เท่ากับหนึ่งซาโตชิไม่มีคำว่าแพงสำหรับ Bitcoin นะ หรือไม่ต้องมองไกลก็ได้ถ้าหนึ่งบาทยังไม่เท่ากับหนึ่งซาโตชิ นะก็คือยังไม่แพงเอาแค่หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งซาโตชิเนี่ย ราคาจะขึ้นไปมากกว่านี้ยี่สิบแปดเท่า หลายคนบอกเอ้ยเอาตัวเลขจากไหนวะยี่สิบแปดเท่า ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้หรอกนะครับแต่ ผมก็จะบอกอย่างนี้ วันนี้หลายคนบอกว่า Bitcoin ยากต่อการเรียนรู้เขาไม่อยากจะเปิดสมองรับอะไรใหม่ๆทั้งนั้น มีคำพูดหนึ่งของพี่นิกนะครับลุงนิกเนี่ยบอกว่า ตื่นตีสี่ขายส้มตำไปตลอดชีวิตอ่ะ กับการนั่งเรียน Bitcoin คุณคิดว่าอะไรยากกว่ากัน นะครับ คุณต้องตื่นตีสี่ ผมนึกสภาพดูนะ ช่วงที่ ช่วงฤดูหนาว ผมเกลียดมากเลยฤดูหนาวเนี่ย ไม่รู้คุณเป็นป่ะนะ ผมไม่ชอบมากเลยฤดูหนาวต้องตื่นมา แล้วมาเตรียมของอ่ะ หนาวก็หนาวเย็นก็เย็น ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ย ผมเกลียดบรรยากาศแบบนั้นมาก นะโชคดีนะที่ผมไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนั้นบ่อยเพราะว่าผมไม่ได้ตื่นตีสี่มาขายส้มตำหรือว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งก็เลย ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนั้นบ่อยๆแต่ผมจำได้ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนประจำอ่ะ เราต้องลุกตื่นขึ้นมาวิ่ง นะบรรยากาศมันก็ มันก็แย่โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวๆเนี่ยเราอยากจะนอนอยู่บนเตียงอ่ะ แต่มีอะไรบางอย่างมาบังคับให้เราต้องลุกออกจากเตียงเพื่อไปทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบ พวกคุณก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้บอกว่า Bitcoin ยากต่อการเรียนรู้เนี่ย นะครับ และชีวิตคุณยังไม่ดี คุณก็กำลังจะเจอ สิ่งแบบนี้ไปตลอดชีวิต นะครับเพราะฉะนั้น เริ่มเรียนรู้ซะว่า Bitcoin คืออะไร นะ ข้อต่อมาคือหลายคนบอกว่าราคามันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลง ก็ไม่เถียงว่ามันเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงแต่คุณซื้อ Bitcoin ด้วย mindset อะไรล่ะ ถ้าคุณซื้อด้วยบิตถ้าคุณซื้อ Bitcoin ด้วย mindset ที่ว่าซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้กะรวยเนี่ย อาจจะ ผิด นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าครั้งแรกที่ผม ซื้อ Bitcoin นะครับ ที่ซื้อแบบเก็บออมจริงๆนะ เทียบเป็นเงินบาทเนี่ยราคามันหนึ่ง Bitcoin มันตอนนั้นมันประมาณสี่แสน สี่แสนกว่าๆตอนนี้มันสามล้านห้าเกือบเกือบสี่ล้านนะเราตีกลมๆก็สี่ล้านแล้วกัน ถ้า Bitcoin ราคาสี่ล้านนะครับแล้วหนึ่งไทยบาทตอนนี้เท่ากับยี่สิบแปดเซน แปลว่าณวันแรกที่ผมรู้จัก Bitcoin ตอนนั้นหนึ่งไทยบาทสามารถซื้อได้สองร้อยแปดสิบเซน คุณเห็นอะไรไหม จากสองร้อยจากหนึ่งบาทเนี่ยนะที่เคยซื้อได้สองร้อยแปดสิบมาถึงวันนี้มันซื้อได้แค่ยี่สิบแปด และมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ถ้าจากยี่สิบแปดลงไปเหลือหนึ่ง แต่ว่าราคามันต้องขึ้นไปยี่สิบแปดเท่านับจากนับจากวันนี้ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าคุณเข้าใจเรื่องการเงินเรื่องนี้เรื่องที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องเกินจริง นะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับหนึ่งซาโตชิเนี่ยผมว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งอะแต่ไม่รู้วันไหน นะครับ ใครสร้างมันก็ไม่รู้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกครับ หลักธรรมของพระพุทธเจ้าคุณเคยเจอพระพุทธเจ้าไหม คุณก็ไม่เคยถูกป่ะ แต่คุณยึดเอาอะไรคุณยึดเอาหลักธรรมเป็น เป็นสรณะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin ก็เหมือนกัน Bitcoin คือโค้ดครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่า ใครใครเป็นคนคิดตู้เย็น ใครเป็นคนคิดเครื่องบินใครเป็นคนนั่นใครเป็นคนนี่ คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกคุณรู้แค่ว่ามันใช้งานได้จบ โค้ดพวกนี้ตรวจสอบได้นะครับ ถัดมามันจับต้องไม่ได้ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าคุณบอกจับต้องไม่ได้นะ คุณลองเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟดู นะลองเอานิ้วจิ้มปลั๊กไฟดูลองดูซิว่าไอ้สิ่งที่มันสัมผัสไม่ได้เนี่ยจับต้องไม่ได้เนี่ย มันมีเอฟเฟกต์อะไรนะครับลองเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟดูนะ ด้วยเหตุผลสี่ประการเนี่ยหลักๆเนี่ยหลักใหญ่ใจความของการที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ Bitcoin เนี่ย มันก็กำลังจะทำให้ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอย และที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ คนที่ไม่เข้าใจ Bitcoin อ่ะ มันเป็นจำนวนเยอะมากกว่าคนที่ไม่เข้าใจทองคำกับที่ดินในสมัยก่อน หมายถึงว่าคุณกำลังจะเจอคนหลายพันล้านคนน่ะ กำลังจะอดตาย เพราะไม่เข้าใจเรื่องนี้ ซึ่งน่าเศร้านะครับ ดังนั้นต้องรีบศึกษา Bitcoin ว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะก่อนจะบทสรุปนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ บทสรุปของผมก็คืออย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม นะครับ คุณจะซื้อไว้ร้อยหนึ่งก็ได้คุณจะซื้อไว้สิบบาทก็ได้คุณจะซื้อไว้ห้าล้านคุณจะซื้อไว้ร้อยล้านก็ได้มัน ไม่ผิดหรอก สิ่งที่ผิดคือคุณไม่ศึกษามัน นะคุณไม่ศึกษามันคุณไม่ทำความเข้าใจมัน และคุณไม่มีมันแม้แต่ซาโตชิเดียวเนี่ยคุณไม่มี Bitcoin แม้แต่หนึ่งซาโตชิเนี่ยนะนี่คือความผิดผมบอกให้ ถ้าคุณยังทำใจไม่ได้กับการที่ราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง ผมแนะนำอย่างนี้คุณซื้อทีละร้อยบาท คุณรับได้ไหมจากร้อยเหลือศูนย์น่ะ ถ้ารับได้ ก็ซื้อแค่ร้อยเดียว อย่าซื้อมากกว่านั้น แล้วศึกษาไปจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าโอเคเราพร้อมที่จะลงเงินสองร้อย อ่ะคุณค่อยลงสองร้อย อ่ะ ศึกษาไปเรื่อยๆเฮ้ย พันหนึ่งดีกว่าอ่ะคุณค่อยลงพันหนึ่ง ไม่ใช่โดดเข้ามาพุ่งเหลาเข้ามาตู้มเดียว นะครับ ค่อยๆศึกษาไป นะค่อยๆศึกษาค่อยๆ ทำความเข้าใจกับมันแล้วซื้อในจำนวนเงินเท่าที่คุณเสียได้ สิบบาทคุณเสียได้ไหมล่ะ ถ้าคุณบอกสิบบาทเสียไม่ได้ผมก็ไม่รู้แล้วว่า ว่า ว่าคุณจะขี้เหนียวไปถึงไหนนะ โอเคครับเพราะนั้นอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย นะ วันไหนที่ หนึ่งดอลลาร์ นะเท่ากับ หนึ่งซาโตชิ นะซึ่งมันอาจจะอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้าผมไม่รู้เหมือนกัน นะ ถ้าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับ หนึ่งซาโตชิ แล้ววันนี้มันเก้าร้อยเท่าไหร่นะ เก้าร้อยสิบแปดเซตใช่ป่ะแปลว่าราคาขึ้นไปมากกว่านี้อีกเก้าร้อยสิบแปดเท่า สมมุติว่าถ้าสิ่งที่ผมพูดเป็นจริงล่ะ คุณซื้อสิบดอลลาร์วันนี้ นะครับเอาแค่สิบดอลลาร์นะก็คือประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทนะประมาณนี้ คุณซื้อแค่สิบดอลลาร์ณวันนี้ นะครับ อีก สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้าไม่รู้แหละมันอาจจะ กลายไปเป็น อ่าเดี๋ยวนะเก้าร้อยสิบแปดใช่ป่ะ เดี๋ยวผมคูณเลขก่อนนะแป๊บหนึ่ง คิดสดๆก็อย่างเงี้ยแหละ เอาเก้าร้อยสิบแปดถ้าคุณซื้อไว้สิบดอลลาร์ ก็เทียบเท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นะครับ แล้วผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟัง นะ ผมรู้จัก Bitcoin ครั้งแรกช่วงประมาณปี สองพัน น่าจะ สองพันสิบสี่ มั้ง แต่รู้จักในฐานะที่มันเอาไว้โอนโอนตังไปต่างประเทศ นะครับ ผมก็ซื้อเท่าที่จำนวนที่ผมจะใช้นั่นแหละแล้วก็โอนออกไป ทีนี้มันจะเหลือเศษ นะครับ Bitcoin เนี่ยจะมีเศษในการทำธุรกรรมใช่ป่ะเพราะว่าเราซื้อเราไม่สามารถซื้อแบบ พอดีได้อะนะเพราะมันแบ่งหน่วยย่อยได้มันก็จะเหลือเศษประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin ณวันที่ผมซื้ออ่ะคุณรู้ป่ะราคาเท่าไหร่ ราคาประมาณเก้าสิบบาทครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin เท่ากันณวันนี้ คือ สามหมื่นห้าพัน บาท คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดจะไม่เกิดขึ้น นะว่าหนึ่งซาโตชิเท่ากับหนึ่งดอลลาร์หรือหนึ่งซาโตชิเท่ากับหนึ่งบาทในเร็วๆนี้ นะครับเพราะว่ามันทำมาแล้วครับ อืมมันทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ลูกหลานคุณจดจำนะอย่างน้อยถ้ามันไม่เกิดขึ้นคุณซื้อเท่าที่คุณเสียได้ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเนี่ย ซื้อพันเดียวมันเหลือศูนย์สมมุติว่ามันมันไม่ work มันห่วยแตกมากเลยมันลงไปเหลือศูนย์คุณเสียหายไหมกับการซื้อแค่พันเดียว นะครับ แต่ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ พันเดียวคุณอาจจะกลายเป็นเงิน สองหมื่นแปดพัน บาทในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าใครจะรู้ แล้วคุณก็อาจจะมาบอกว่าเอ้ยทำไมวันนั้นคุณไม่ซื้อเยอะกว่านี้วะ ก็เป็นไปได้แต่ถ้าคุณ ไม่ซื้อเลยเนี่ยอันเนี้ยผิด ผมบอกให้คุณไม่ซื้อเลยอันเนี้ยผิด นะเพราะฉะนั้นซื้อเท่าที่คุณ take take risk ได้นะครับอย่าซื้อเกินกว่าที่คุณ ซื้อแล้วมันนอนไม่หลับอะนะ โอเคครับ หอมปากหอมคอวันนี้อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละสามสิบนาทีเพื่อสุขภาพที่ดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ